ครับ เรื่องแรกที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือเราก็ต้องชมเชย รัฐบาลที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ท่านนำด้วยท่านนายกประยุทธ์ แล้วก็เรื่องการงานการเงินการคลัง ก็ ทำได้ดีนะครับในเรื่องวินัย นะครับ เราก็เห็นกันวันนี้ การเงินของประเทศไทยเนี่ยมันยังอยู่ในระดับท็อปๆของโลกนะครับ จี ดี พี ต่อหนี้ของประเทศเนี่ย เพียง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนอื่นเกินร้อยแล้วครับ ถูกต้องไหมครับผมต้องชมเชยว่าดูแลอย่างดีนะครับ แต่วันนี้ครับ เศรษฐกิจของโลกมันไม่เหมือนกับ ปกติแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย เรา วินัยการเงินดีเกินไปถ้าดีเกินไปมันก็เกิด วิกฤตเศรษฐกิจ ที่ไม่เหมาะสมกับวิกฤตเศรษฐกิจวันนี้ผมเชื่อว่า โลกนี้กำลังอยู่ในเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจของระดับโลกนะครับ ยกเว้นอเมริกา ยกเว้นอเมริกา ที่ทุกคนก็เชื่อ การเงินของอเมริกา พออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเงินกลับไหลเข้าอเมริกามากขึ้น แม้ว่าอเมริกามีหนี้ สูงเกินร้อยต่อ จี ดี พี ก็คนก็ยังให้ความ เชื่อมั่นการเงินของอเมริกา นะครับ ฉะนั้น ผมดีใจครับวันนี้ที่ได้มาพูดผมอยากจะพูดในความคิดของผมนะครับ รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย ผมมี ความเชื่อมั่นสูงมากว่า มาเข้ามาในเวลาที่ถูกต้องแล้วครับ ที่จะมาแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจ เลยเฉพาะท่านนายกเศรษฐา นะครับผลงานของท่านเนี่ยทำธุรกิจ อสังหานี่ใหญ่มากนะครับใหญ่เป็นที่หนึ่งอะวันนี้ แต่การเงินการคลังท่านบริหารได้อย่างเยี่ยม ออกบอนด์เพียง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า ในวันนี้ออกบอนด์ เพียงดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านี่ก็แสดงถึงว่า ท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นนักธุรกิจ อสังหาอย่างเดียวนะท่านเป็นนักนักบริหารการเงินอย่างยอดเยี่ยม นะครับใน เหตุการณ์วันนี้ของโลกนะครับ ดังนั้นผมมีความมั่นใจครับ ที่ออกมาตรการ มาเนี่ยผมคิดว่า ทุกอย่างถูกต้องครับ วันนี้มันเศรษฐกิจไม่ไม่ใช่ปกติ ฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่ใช้ ปกติวิธีปกติมากระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่ครับ วันนี้มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ แต่ โชคดีที่ตะกี้ผมเพิ่งชมเชยไปว่า รัฐบาลนายกประยุทธ์จะบอกว่าไม่มีผลงานก็ผมก็ไม่กล้าพูดเพราะอะไรเจอวิกเจอโควิด สิบเก้า เนี่ยปาเข้าไปตั้งสามปี นะฮะทำได้อย่างนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่ฮะทั่วโลกมันเปิดแล้วอะนะครับ อย่างเช่นว่าพักหนี้เกษตรกร ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราพักหนี้เกษตรกรแล้วก็เสียวินัยการเงิน ผมขอถามว่าในโลกนี้เนี่ย ประเทศไหนที่เจริญรุ่งเรืองได้ ไม่ปกป้องราคาสินค้าเกษตรให้สูง นะครับ เพราะอะไรครับ สินค้าเกษตรเนี่ยเป็นน้ำมันบนดินของประเทศไทยครับ ท่านเรามองว่าสินค้าเกษตรไม่ไม่เคยมีค่าเท่าไหร่ แต่พอปลูกเสร็จ นะครับข้าวเปลือกขายเข้าโรงสี จบแล้ว ตัวเลขตัวเงินเนี่ยไม่ใช่ของเกษตรแล้วครับไปเป็นของอุตสาหกรรม แต่มันจะต่อเรื่องไปเพิ่มมูลค่าอีก อย่างอ้อย พอเกษตรกรขายอ้อยเข้าโรงสีลองลองหีบน้ำตาลก็กลายเป็น สินค้าของอุตสาหกรรมไปแล้ว พวกเราลองคิดดูสิครับ สินค้าเกษตรเนี่ย เราเกือบจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันงอกจากแผ่นดินไทย อย่างมากก็ปุ๋ยบางอย่างเนี่ย ที่เราสั่งมานะครับ แล้วถ้าหากว่าสินค้าเกษตรเราต่อยอดต่อเรื่อง นะครับ ให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก จากสองเท่าสามเท่า ประเทศไทย จะรายได้ของประเทศไทยที่แท้จริงก็จะจะได้สูงขึ้น นะครับเงินเข้า ประเทศก็จะมากขึ้น ฉะนั้น สินค้าเกษตรเนี่ยผมเรียกว่าน้ำมันบนดินครับ แล้วก็ ไม่หมดครับ เราเก็บเกี่ยว ขอบนี้ รุ่นนี้ บุกใหม่ ได้อีกแล้วครับ แต่น้ำมันใต้ดินเนี่ยหลุดแล้วหมดนะครับน้ำมันบนดินนี่เป็นพลังงานของมนุษย์ครับ สำคัญกว่าน้ำมันใต้ดินอีกพวกแก๊สพวกน้ำมัน แต่น้ำมันหมดนะใช้นานเข้าก็หมด แต่สินค้าเกษตร ผมว่าน้ำมันบนดิน ผมเลยอยากจะให้ทุกท่าน ช่วยกันครับไม่ใช่ว่า พอราคาสินค้าเกษตรแพง ก็ไม่ได้ดัชนีค่าครองชีพสูง ต้องจำกัดราคา ผมว่ารัฐบาลชุดนี้คงจะไม่เป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าราคาสูงก็ต้องดูสิครับเพราะแล้งเพราะน้ำท่วม เพราะเป็นแมลงหรือเป็นโรคมันทำให้ของมันขาด มันแพงก็คือชั่วคราวเราต้องรีบจัดการ พวกเหล่านี้ เพื่อเป็นระยะยาว แล้วก็เพิ่มทำให้เพิ่มผลผลิต เกษตรกรก็ร่ำรวยขึ้นคนซื้อ รับประทานสินค้าเกษตรซื้อสินค้าเกษตรก็ราคาถูกลง แต่ถ้าไปเที่ยวจำกัดราคาเลยไม่ได้เข้าใจว่าทำไมสินค้าเกษตรแพง ท่านพอจำกัดราคาก็ทำให้เกษตรกรยากจนสิครับ ตอนที่เขาเสียหายเราไปช่วยไหมครับมีบ้างแต่ไม่ได้มาก แต่เวลาเขาจะ กำไรคืนตัวเนี่ยเอากำไรกลับมันก็ต้องสูงสิครับนั่นมันสูงชั่วคราวครับ แต่ไม่ใช่ใช้วิธีกดราคา ทุกท่านที่เป็นนักธุรกิจลองไปศึกษาดูสิว่าในโลกนี้ มีประเทศไหนที่เจริญรุ่งเรืองได้ไปกดราคาสินค้าเกษตรไม่มีครับ ผมว่าที่นั่งทุกท่านมีหน้าที่ครับ ไม่ใช่ผมทำสินค้าเกษตรแล้วก็มาเชียร์แบบนี้ครับ ไปดูสิครับตอนที่ญี่ปุ่นสร้างชาติใหม่ๆสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย จนขนาดไหนครับจนมากครับเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะ แต่ข้าวสารราคาแพงกว่าประเทศไทยฮะ เป็นหลายเท่านะไม่ใช่เท่าหนึ่งครับ แล้วทำไมไม่ซื้อของถูกของประเทศไทยล่ะ เราบอกว่าถ้าหากว่าเกษตรกร ญี่ปุ่นไม่มีกำลังซื้อ นะครับอุตสาหกรรมจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ การพาณิชย์การซื้อขายจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับเพราะตอนนั้นคนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ครับวันนี้ คนยากจนของเราก็ยังเป็นส่วนใหญ่เป็นมาจากเกษตรกรครับ เลยทำให้เกิดหนี้นอกระเบิดเกิด นอกระเบิด นอกระบบบอดเกิดขึ้น ผมก็อยากจะฝากท่าน นักธุรกิจนะครับสมาชิก หอการค้าไทย ช่วยกันครับช่วยกัน วันนี้ถึงเวลา